วันนี้เรามีอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะมาแนะนำกันนะคะ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ ที่บ้านน้ำจวงอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกคุณผู้ชมค่ะ กับกิจกรรมการประชันด้านการร้องเพลง และเต้นฤดูหนาวนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรจะสนุกสนานขนาดไหนนะคะ เราจะไปพูดคุยกับคุณจรรยาภรณ์ กมลศุภไมตรีนะคะ โปรดิวเซอร์ในการจัดงานนะคะ สวัสดีค่ะน้องหนึ่ง
สวัสดีค่ะน้องหนึ่งอ้าววันนี้มีมาประชาสัมพันธ์ด้วยตนเองเลย
สวัสดีค่ะ ใช่แล้วมาที่นี่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงรายละเอียดในการจัดงานแนะนำก่อนเพราะว่าพี่อ้อมพี่บีมเห็นแล้วมีคำว่า
ค่ะ
Hmong Cyber Present Hmong Cyber คืออะไรลูก
เออ
ค่ะ ค่ะ พวกเรานะคะก็คือ Hmong Cyber ค่ะ
อืม
ก็คือแพลตฟอร์มพัฒนาความสามารถของเยาวชนชาวเขาค่ะ เพื่อให้อ่านักเรียนแล้วก็เยาวชนชาวเขาทุกคนเนี่ยได้โชว์ศักยภาพแล้วก็พัฒนาความสามารถของตัวเอง
อืม
เพื่อนำไปต่อยอดสู่ระดับโลกได้ค่ะ
โอ้โหแล้ว Hmong Cyber เข้ามามีส่วนร่วมในการผลักดันทำให้เกิดงานดีๆในครั้งนี้ได้ยังไงคะทั้งร้องทั้งเต้นเลยเชิญค่ะ
ค่ะ
ค่ะ โดยพวกเรานะคะก็คือ Hmong Cyber ค่ะที่ได้จัดกิจกรรมที่มีชื่อว่า Winter Battle นี้ขึ้นมานะคะ ก็คือให้นักเรียนทุกๆคนที่อยู่ในโครงการเนี่ยได้แสดงความสามารถแล้วก็ได้โชว์ศักยภาพของตัวเองค่ะ
อา
อืมแสดงว่ากลุ่มของเราที่เป็น
ใช่ค่ะ
Hmong Cyber เนี่ยคือเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างที่จะใหญ่มีสมาชิกจำนวนเท่าไหร่ยังไงกันบ้างคะ
อือหือ
อ่าตอนนี้มีสมาชิกอยู่ถึง สองร้อย กว่าคนค่ะ
โอ
เยอะนะ
แล้วก็
้
ตอนนี้เรากำลังทำทั้งหมดตอนนี้เป็น ห้า ซีซั่นแล้วค่ะ
ค่ะห้า
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ซีซั่นแล้วสำหรับ
อันนี้
ใช่
กิจกรรม
จัดมาห้าปี
ค่ะ
ดีๆอืม
อ๋อทำไมต้องทั้งร้องทั้งเต้นทำไมต้อง battle กันขนาดนี้คะคุณลูกขา
อ่าเพราะว่าเราเห็นศักยภาพของอ่าเด็กๆนักเรียนในโครงการค่ะเราก็เลยเอ๊ะอยากจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้โชว์ความสามารถของตัวเองด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แสดงว่า
ใช่
กิจกรรม
ในกลุ่มนี้เนี่ยคือเขามีความสนใจทั้งทั้งเรื่องของการร้องแล้วก็
อือหือ
กัน
การเต้น
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเขาจะสนใจในเอ่อแนวไหนคะเพลงที่เขาสนใจของกลุ่มเอ่อ
อือหือ อ่าใช่
Hmong Cyber เนี่ยเขาสนใจเพลงแนวไหนหรือว่าการเต้นในรูปแบบไหนกันบ้าง
อ่าจะเป็นของฮิปฮอปแล้วก็
อ้อ
B-boy กับ K-pop อะไรประมาณนี้ค่ะ
คือมีหมดเลย
ใช
ครบ่
ค่ะ
ค่ะแล้วคนที่มาร่วมกิจกรรมในการแข่งขันเนี่ยส่วนมากคือเป็นกลุ่มใน
ค่ะ
Hmong Cyber อย่างเดียวหรือว่ามีประชาชนภายนอกน้องๆภายนอกสามารถมีส่วนร่วมได้ไหม
อ่ามีประชาชนภายนอกแล้วก็กลุ่มนักเรียน Hmong Cyber กับนักเรียนโรงเรียนบ้านน้ำจวงอีกด้วยค่ะ
อ๋อ
อ๋อเพราะฉะนั้นเราไม่จำกัดจำนวนในการที่จะ
ใช่
อือฮึ
ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะเราไม่จำกัดเลยค่ะถ้าใครที่สนใจอยากเข้าร่วมก็สามารถมาเข้าร่วมได้เลยค่ะ
แสดงว่าวันนี้ยังไม่ถึงยี่สิบเจ็ดก็ยังสมัครเข้าร่วมแข่งขันได้ใช่ไหม
อ่าถ้าเป็นเข้าร่วมแข่งขันเนี่ยเราปิดรับออดิชั่นไปแล้วค่ะแต่
อ๋
อ๋
ว่า
อ
ถ้าเป็นมาเข้าร่วมงานนี่ได้หมดเลยค่ะ
อ
อ
อาอย่าง
เราไม่จำกัดเลย
า
งั้นเน้นย้ำหน่อยละกันสำหรับใครที่ไม่ได้มาจะมาแข่งขันหรอกแต่จะไปให้
ค่ะ อือฮึ ไป
ใช
กำลังใจ
ชม
่ค่ะ
ไปชื่นชมงานนี้จะจัดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรวันไหนแล้วก็การแสดงแต่ละครั้งที่เราจะไปดูทั้งร้องทั้งเต้นเนี่ยจะจัดขึ้นเวลาไหนเชิญเลยค่ะ
ค่ะโดยงานของเรานะคะก็จะจัดขึ้นภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะเป็น
ค่ะ
เวลา ห้าโมงเย็นไปจนถึง สี่ทุ่มค่ะ
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วกิจกรรมมีอะไรบ้างลูก
อ่าก็จะมีการแข่งขันของน้องๆที่เป็นการเต้นแล้วก็ร้องเพลงค่ะแล้วก็
ค่ะ
อ่ายังเหลืออีกหลายกิจกรรมค่ะก็คือการปิ้งย่างหมูกระทะ
อันนี
อุ๊ย คุณศิวพ้
ใช่
รคุณน้ำลาย
ค่ะ
จะพลาดได้ยังไง
ไหล
ใช่ค่ะ
แล้วไปปิ้งกันตรงไหนบริเวณงานเหรอลูก
ค่ะ
อ่าการปิ้งย่างหมูกระทะของเราไม่ใช่ธรรมดานะคะก็จะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นท่ามกลางน้ำน้ำตกค่ะแล้วก็เกาะลอย
ว้าว
อืม
น้ำนั่นเองค่ะ
โอ้โ
นี
ที่
่
ฮ
จะนั่งรับประทานไปด้วยแล้วก็มีไอน้ำของน้ำตกมาด้วย
นี่คุณผู้ชม
คุณ
ค่ะ
ภาพอย่างที่เห็นแบบ
ดูส
ใช่
ิ
นี้และคิดดูว่าจำลองเอาหมูกระทะไปปิ้งตรงนั้น
ค่ะ
มันจะฟินขนาด
ใช่ค่ะ
คุณศิวพรมีความสุขตรงนี้
ไหน ค่ะ คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด นอกเหนือจากเป็นวันลอยกระทงแล้วมีกิจกรรมดีๆนะคะสำหรับน้องๆ Hmong Cyber แล้วนะคะ สามารถที่จะไปกินอาหารด้วย มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
อ่าภายในงานก็จะมีแสงสีเสียงตอนกลางคืนค่ะคือก็จะมีป่าไผ่แล้วก็จะมีน้ำตกแล้วก็จะส่องไฟไปยันน้ำตกก็จะเห็นอ่าว่าบรรยากาศเป็นยังไงพร้อมความหนาวด้วยค่ะ
อืม
ค่ะ
นี
พูดถึงห่นูก็หนาวแล้วค่ะ
หนาวเลยแล้วคือ
<laughs>
ใช่ค่ะ
พื้นที่เนี่ยสามารถรองรับคนได้ประมาณกี่คนลูกคุณผู้ชมชมรายการอยู่ต้องไปเพิ่มกันแน่นอน
ค่ะ
อ่าจริงๆไม่ไม่จำกัดเลยค่ะ
อา คือเราสามารถดูแลได้หมดเลยนะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ผลตอบรับเมื่อปีที่แล้วเป็นยังไงบ้าง คนมาเยอะไหม
อ่าปีที่แล้วเยอะมากค่ะเพราะว่าเราได้ประชาสัมพันธ์ไปยังสถานที่ต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นคนในชุมชนหรือ
อือฮึ
อ่ามีนักท่องเที่ยวต่างประเทศมาอีกด้วยนะคะ
โอ
อ๋
ใช่ค่ะ
้ คือหลากหลายเลย
อ
แล้วช่วงฤดูหนาวด้วยเนาะ
ค่ะ
ใช่
ถูกต้อง
คุณผู้
ค่ะ
ค่ะ
ชมไปดื่มด่ำกับบรรยากาศที่สวยๆแบบนี้แล้ว แล้วถ้ายามเช้าคุณผู้ชมอยากไปเที่ยวต่อล่ะลูกน้ำจวงมีตรงไหนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแนะนำเชิญค่ะ
อืม
อ่าถ้าเป็นตอนเช้าอย่างนี้ก็จะเป็นมีมีเขื่อนอ่างเก็บน้ำค่ะแล้วก็เนินสองเต้าของหมู่บ้านเราค่ะคือช่วงนี้ถ้าไปก็จะเป็นสีทองหรือสีเหลืองนั่นเอง
โอ
อื
ค่ะใช่
้
ม
ค่ะ
เหลืองอร่ามเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะแล้วพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตอนนี้เขามารอต้อนรับนักท่องเที่ยวยังไงบ้าง มีสินค้าขายไหมลูก
มีค่ะจะมีสินค้าของประจำหมู่บ้านเลยค่ะ
ค่ะ คืออะไรคะ
คือช่วงนี้ก็จะจะเป็นพิซซ่าม้งค่ะกับซุป้ไก่ดำเลยค่ะอันนี้
โอ
นี
เมนูหลัก่ของหมู่บ้านเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไปถึง
อาหารเพื่อสุขภาพ
ใช่ค่ะ
ไปเยี่ยมไปเยียนแล้วนะคะ อย่าลืมกินสองเมนู
ใช
ใช
อย่างที่น้องห
่
่
นึ่งแนะนำนี้นะคะ คือจะบอกว่านอกเหนือจากสัมผัสการสัมผัสอากาศหนาว แล้วก็กิจกรรมดีๆที่น้องๆเขาจัดขึ้น คือเขามีความเป็นต่อทั้งเรื่องของภูมิศาสตร์และสถานที่นะ
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
คือสถานที่คือสวยมากคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องเดินทางไปไหนไกลเลย
ใช
อืม
นะคะ แค่ขึ้นน้ำจวงชาติการคุณผู้ชมก็ได้สัมผัสกับบรรยากาศที่แบบว่า
่
อื้อฮือ อากาศหนาวๆ หมอกจางๆ
ค่ะ
แล้วดูการแข่งขันทั้งร้องทั้งเต้นคือสนุกสนานครบร่สมากๆเลย
ใช ค่ะ
และที่สำคัญจัดขึ้นในวันลอยกระทง เพราะฉะนั้นในงานนี้จะมีกระทงหรือว่ามีกิจกรรมในเรื่องของการลอยกระทงให้กับคนที่ไปเที่ยวในงานได้ลอยกระทงด้วยไหมคะ
อือฮึ
อ่ามีอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่างานของเรานะคะจะจัดอยู่ท่ามกลางแม่น้ำที่มากับน้ำตกไปด้วยค่ะหรือถ้าใครสนใจมาปิ้งย่างหมูกระทะอ่าหน้าน้ำตกเนี่ยก็มาได้เลยค่ะ
อ่า
ต้องเตรียมกระทงไปเองหรือว่าในงานมีขายไหมลูก
อ่าในงานจะมีทำให้ด้วยค่ะ
โอ
นี่ เตรียมให้ครบพร้อมทุกอย่างแล้ว
้
ใช
คือขอให้คุณผู้ชมเนี่ยไปเยือนเถอะณ
่ค่ะ ใช่
ใช่แล้ว
สถานที่แห่งนี้
ค่ะ
นะคะแล้ว
ค่ะ
ใช่
ก็ก่อนจากกันไป กรรมการชื่อดังของเรามีใครบ้าง แล้วก็ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกนะคะ
ค่ะ
ในรอบออดิชั่น มีใครอะไรยังไงบ้างลูกเชิญค่ะ
อ่ากรรมการของเราจะมีการเต้นแล้วก็ร้องเพลงค่ะการร้องเพลงก็จะมีพี่เดียทีบิสเกตเลยค่ะใช่ค่ะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็จะมีพี่ๆที่เป็นคณะกรรมการของหมู่บ้านที่เขาได้ไปศึกษาเรียนรู้แล้วก็จบปริญญาโทมาค่ะในเรื่องของ
อือฮึ ค่ะ
อืม
ในเรื่องของด้านดนตรีอะไรอย่างนี้ค่ะก็จะมาเป็นคณะกรรมการให้กับน้องๆในหมู่บ้านอีกด้วยค่ะใช่
อ๋อ แล้วผ่านรอบออดิชั่นมากี่คนคะ
อ่าตอนนี้ถ้าเป็นร้องเพลงจะมีเจ็ดคนค่ะแต่ว่าถ้าเป็นการเต้นก็จะมีอยู่สี่ทีมค่ะ
ค่ะ อ่า
พี่ พี่ส่งพิธีกรคู่พี่ทันไหมคะ เขากำหนด
ให้ไปร้องหรือไป
ได้
อายุไหม
เต้นคะ
ค่ะ
ไปทั้งร้องทั้งเต้นเลยพิธีกรคู่ดิฉัน
อ่าได้ค่ะแต่ว่าเขาจะจำกัดนักเรียนชั้นม หนึ่งถึงม หกค่ะ
นั่นไงอายุเกิน
คุณศิวพรไม่ได้แล้วว่าจะเป็นแม่ส่งลูกเข้าประกวดสักหน่อยคือไม่ทัน
อายุเกินค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าอยากให้ไปดูความสามารถของน้องๆนะคะ
ใช่
คือร้องเนี่ยเจ็ดคน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นเต้นเป็นทีมเนี่ยสี่ทีมด้วยกัน และที่สำคัญคณะกรรมการคือเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่อยู่ในพื้นที่และก็กลับมาพัฒนาบ้านเกิดด้วย
ใช
ให้น้องหนึ่งได้เชิญชวนอีกสักครั้งหนึ่งค่ะสำหรับงานนี้ที่จะเกิดขึ้นในวันที่
่ อืม
ยี่สิบเจ็ด นี้ อยากให้ทุกคนไปสัมผัสแล้วก็ไปร่วมเชียร์ด้วยกันเชิญเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะอยากฝากถึงเพื่อนๆทางบ้านนะคะอย่าลืมมาสัมผัสกับบรรยากาศของเรานะคะรับรองว่าสนุกอย่างแน่นอนค่ะพร้อมอยู่ท่ามกลางน้ำน้ำตกอีกด้วยค่ะ
ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ ไปเจอกันได้ที่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โรงเรียนบ้านน้ำจวงใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็จะมีทีมของน้องหนึ่งเนี่ยรอต้อนรับคุณผู้
อืม
ใช่ค่ะ
ชมอยู่นะคะ ก็ไปติดต่อกันได้เลย
ค่ะ
น้องหนึ่งยินดีต้อนรับเพื่อนๆตอนนี้นี่คือฟอร์มทีมรอต้อนรับนักท่อง
ค่ะ
คือนิดนึงเลยคือการแต่งตัวถ้าเกิดว่าจะอยากให้กลมกลืนกับกลุ่มของน้องหนึ่ง
เที่ยวแล้ว อือฮึ แต่งยังไงดี
เราควรจะต้องแต่งตัวยังไงเพื่อที่จะให้เข้าไปเข้ากับธรรมชาติ หรือว่าจะเข้ากับนี่ไงทีมของเขามงไซเบอร์อย่างนี้ ควรแต่งตัวแบบไหนดีคะ
อ่าถ้าเป็นชุดธรรมดาก็ได้ค่ะแต่ว่าอีกอย่างที่อยากแนะนำก็คือชุดประจำชนเผ่าของเราค่ะก็คือชุดม้งนั่นเองค่ะ
อืม
มีมีให้ใส่ใน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
งานไหมอะ
เรามีบริการหรือ
มีค่ะ
อ่
เปล่า
มีค่ะเรามีบริการครบทุกอย่างเลยค่ะ
า
อ่าค่ะ
โอ้โห เป็นยังไงล่ะ ไม่ไปไม่ได้แล้วนะคะ ยี่สิบเจ็ด นี้ไปลอยกระทงกันได้ที่บ้านน้ำจวง แล้วก็ไป
ใช่ค่ะ
สนุกสนานทั้งร้องทั้งเต้นได้ด้วยค่ะ
ถูกต้องค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก็ไปสัมผัสกับอากาศหนาวๆนะคุณผู้ชมคะ อย่างที่บอกว่าสถานที่แห่งนี้เองเนี่ยคือนอกจากจะสวยแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะได้สัมผัสกับความหนาวที่
อือหือ
ใช
แท้จริง และตอ่นเช้าสามารถไปเที่ยวต่อได้ด้วย
ใช่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
คุ้มขนาดนี้ไม่ไปไม่ได้แล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณน้องหนึ่งนะคะลูก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
ที่มาพูดคุย
ะ
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์นะคะนี่เป็นตัวแทนหมู่บ้านมาพูดคุยเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพื่อเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ ไปในงานค่ะ ไปเป็นกำลังใจให้น้องๆเยาวชนของจังหวัดพิษณุโลกบ้านเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ คุณผู้ชมคะ และนี่คือทั้งหมดของประเด็นเป็นข่าวนะคะ ช่วงหน้าคุยให้เคลียร์ค่ะ กับภารกิจของสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ครั้งนี้ลงพื้นที่ สอง จังหวัดด้วยกัน นั่นก็คือจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดเพชรบูรณ์จะมีอะไรต้องติดตามกันบ้างนั้น ช่วงหน้ากลับมาคุยให้เคลียร์ค่ะ